สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม Tora นักสะสมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนี่ครับ iora ซึ่งรุ่นนี้นะครับ จะเป็นดิสนีย์ Princess นะครับอ่ารับเลยกระจกพร้อมหวีลายเจ้าหญิงนะครับ มี หก แบบให้สะสมด้วยกันนะครับ นี่ครับ ได้มาเป็นกล่องแบบนี้นะครับผมอ่านี่ครับ ด้านหลังก็จะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ ครบทั้ง หก แบบเลยนะครับผมอ่านี่นะครับ เจ้าหญิงทั้ง หก แบบนะครับ นี่หวีกระจกนะครับ ทุกคนวันนี้ผมก็ได้มาสองกล่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้เป็นแบบไหนกัน น้องๆหนูๆคนไหนนะครับ ที่ชื่นชอบเจ้าหญิงนะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันที่กล่องแรกเลยครับ กล่องนี้เราได้เป็นอุสีชมพูครับ เราได้เป็นแอเรียลครับทุกคนนี่เจ้าหญิงเงือกนะครับ อ่านี่ครับผมได้แบบนี้เลยครับ นี่ครับ น้องๆหนูๆสายเจ้าหญิงนะครับ ที่ชื่นชอบเจ้าหญิงก็คงถูกใจกันไม่น้อยเลยนะครับ อ่านี่ครับ มีขนมหนึ่งซองนะครับผม นี่ครับ เรามาดูกล่องที่สองกันเลยนะครับ ว่าเราจะได้เป็นแบบไหน เรามาแกะกันเลยครับ อ่า เรามาลุ้นกันครับ ว่าเราจะได้เป็นเจ้าหญิงคนไหน ออกมาแล้วครับ ผมสีฟ้าแบบนี้เป็นซินเดอเรลล่านะครับผม นี่ครับเจ้าหญิงซินเดอเรลล่านะครับ อ่า เป็นหวีกระจกแบบนี้นะครับ สีฟ้านะครับ แล้วก็มีขนมหนึ่งซองนะครับผม อ่า นี่ครับ ออกมาแล้วครับ ทั้งสองกล่องนะครับผม อ่า นี่ครับ เดี๋ยวเรามาฉีกดูเลยครับว่าเป็นแบบไหนนะครับผม อ่า นี่ครับ ก็เป็นสติกเกอร์นะครับผม แปะแบบนี้นะครับผม อ่า แล้วก็มีกระจกนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีหวีอยู่ด้านในนะครับ แบบนี้เลย โอ้ นี่ครับ มีกระจกกับหวีนะครับผม นี่ครับ ทำได้สวยดีนะครับ ทำได้น่ารักดีนะครับ น่าเก็บสะสมนะครับผม หรือจะเอาไปใช้งานจริงก็ได้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ขนมสองห่อนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยครับ อ่า นี่ครับ เป็นบิสกิตรสนมนะครับผม อ่า นี่ครับ เป็นรูปเจ้าหญิงด้วยนะครับ ทุกคน นี่ครับ ชิมเลยครับ อืม หอมนมมากๆเลยนะครับ นี่ครับ เป็นรูปเจ้าหญิงด้วยนะครับ อ่า นี่ครับผม iora ดิสนีย์ Princess นะครับผม อ่า รับเลย หวีกระจกลายเจ้าหญิงนะครับ มีหกแบบให้สะสมนะครับผม น้องๆหนูๆคนไหนที่ชื่นชอบเจ้าหญิงดิสนีย์นะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ต้องรีบไปหาซื้อกันนะครับ สามารถไปหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยนะครับ วันนี้ผมคงต้องขอลาทุกคนกันไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ